ลุ้นกันเลย อะไรเอ่ย ฟุ๊บเดทค่ะ EX นะเอ๋ การ์ด SR เห็นขายกันไม่ถึง100นะแต่ผมให้100นะ กลัวเสียชื่อการ์ด SR
สวัสดีครับเพื่อนๆ 1989 รายการจอมเกลือนะครับพบกันอีกแล้วประกายแสงจากอนาคต 15 ซองนะครับเพื่อนๆนะมานะครับเพื่อนๆวันนี้เรามาเปิดประกายแสงจากอนาคต 15 ซองนะครึ่งบล็อกนะครับเพื่อนๆลุ้นกันไปเลย 50-50 นะดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับสำหรับประกายแสงจากอนาคตนะฮะก็จะมีลุ้นตัวเดียวนะครับนักรบเหล็ก EXSAR นั่นเองนะครับเพื่อนๆนะ มาเรามาดูกันนะฮะ15 ซองนะฮะซองละ49 บาทรวมเป็น735 บาทอันนี้คือต้นทุนของเรานะครับขาดทุนไปก่อนเลยนะครับเรามาดูกันนะครับว่าจอมเกิดจะได้นักรบเหล็ก EXSAR หรือเปล่านะครับ <laughs> มาชมกันเลยอย่างแรกนะครับจอมเกลือนับซองก่อนนะครับ15 ซองนะครับเพื่อนๆนะการ์ดขาวผมให้1 บาทนะไอเทมผมให้5 บาทนะถ้าไหนเป็นการ์ดพิเศษก็ดูตามราคาในกลุ่มของเรานะฮะที่เพื่อนๆซื้อขายกันนะครับเพื่อนๆนะ ผมไปหาข้อมูลมาเพื่อนๆนะ มาเริ่มที่ซองแรกนะฮะเราเปิดมาที่ซองแรกนะครับ <coughs> ขอโทษนะครับ มา ลุยกันเลยอ๋อ คานุจัง เอริคิต เอแพม ไอแอน แมชชีนท่าต่อสู้ Evolution นะครับการใช้งานนะครับมาซองที่2นะฮะ15 ซองนะครับมาลุยกันอเมทามะ วานิเพตติ คานุจัง ฟอยเปาเจียนนะครับสวยมากเลย บาโอกี ฟอยสวยนะ มาซองที่3นะครับเพื่อนนะ ฮิราฮินะ ฮิโตซึกิ วัคเนซึมิ ฟอยนะฮะเควสพัตตา เคาน์เตอร์แคชเชอร์นะครับจัดไป30 บาทนะครับเพื่อนนะ มา ต่อกันที่ซองที่4 5 6นะ3ซองนะเพื่อนๆนะ มา ลุยกันเลย ซองที่4นะครับเพื่อนๆ ซีริน พอริกอน ฮินบาส เดคานุจังบูสเตอร์เอเนจีอนาคตนะครับ อ้อไป ลุยซองที่5ยังขาดทุน640 บาทนะครับเพื่อนนะ เอเรซัน บาโอปุ วานิลิส อีออฟ เทคโนเรดานะเพื่อนนะการ์ดอนาคตนะครับเพื่อนๆมาซองที่6นะครับ ขาดทุนยาวๆไปนะฮะเราเนี่ย ซีริน โอโดริโดริ โพลีกอน 2 โอ้ ได้การ์ด RREX นะครับเพื่อนๆนะ แขนเหล็ก EX นะฮะ บวกไป 200 นะครับ การ์ดใช้งานนะครับเพื่อนๆนะ ซิไรก้านะครับ นี่ สวยไหม โห มีแขนเหล็กมาช่วยชีวิตไว้นะฮะ จัดไป 200 บาท แต่ราคาอาจจะตกแล้วนะครับเพื่อนๆ มาลุยกันต่อ3ซองนะฮะ อย่าไปกลัวอย่าไปท้อนะฮะ นักรบเหล็กจงมานะครับเพื่อนๆ ซองที่ 7 นะครับ โนโนะคุระเกะ บาเคจะ โพลีกอน ฮิยากิ เฮียวตะนะครับ การ์เทนเนอร์นะ ซองที่ 8 นะครับเพื่อน มา ลุยกัน คานุจัง อิวัก ซัตจิมิชิ ไบวานิลา ความจิ้น ไป ขาวยาวนะเพื่อนๆนะ เอ้ย ซองที่ 9 นะเพื่อนๆ มาซีมา ทิวโท ฮินบาส ฮิราฮินะ ที่ปัดคำสาป อาเมมอส ขาวไปอีกแล้วนะเพื่อนๆนะ โอ้โห 9 ซองนะฮะ ขาวๆยาวๆไปนะครับ ติดลบ 394 บาทนะเพื่อนๆนะ ได้แขนเหล็กมาใบเดียว มาต่อกันที่ซองที่ 10 นะครับเพื่อนๆนะ แกะยากจริงๆ มา ลุย เรโดมุชิ โอริโอริ วัคเนซุมิ ไอแอน ริคุคุระเกะ อ้าย <laughs> ซองที่ 11 นะ ไป วัคเนซุมิ ฮิราฮินะ ซัจจิมุชิ โอ้ย AR นะเพื่อนๆนะได้ตัวอะไรนะ สวยเปล่า เรโดมุชินะครับ สวยมามากๆนะ แผนการของศาสตราจารย์ฟูทรูนะครับ AR สวยนะครับเพื่อนแต่ AR มันน่าจะราคาเยอะกว่านี้นะ ราคา 30-40 เองอะถ้าตัวไม่ดังอะซองที่ 12 นะเพื่อนนะ ลุยกันต่อ โนโนะคุระเกะ นิดังกิว นาคานุจัง ชาลิทัตสึ ถุงเหล็กนะครับ การ์ดอนาคตนะ มา 3 ซองสุดท้าย มาที่ซองที่ 13 นะฮะ แกะมือกันไปก่อนนะฮะยุคนี้สมัยนี้นะฮะ การ์ดอนาคตการ์ดโบราณเริ่มมาแล้วนะครับเพื่อนๆนะ มา นาคานุจัง ชิมามา มิวแทง RR นะครับ ทิราทิส EX นะฮะ ไม่ค่อยมีราคานะตัวนี้ลิฟ ได้มาแค่นี้นะฮะ 2 RR 1 AR นะเพื่อนนะซองที่ 14 นะ มา นักรบเด็กจงมาซี SAR ไหนมาหาจอมเกลือหน่อยซิไม่ค่อยเปิดได้เลยนะ เอ้ย ขอ SAR สักครั้งหนึ่งซิได้ไหมเนี่ย มา ลุย อิยปุฮิปุชิมามาวาคาเนซุมิ คอเหล็กอนาคตนะครับการ์ด ฟอยนะ ซองสุดท้ายจะรอดไหมเนี่ยติดลบ250 บาท โอ้โห <laughs> มากันนะครับเพื่อนๆมากันมาดูกันนะครับเพื่อนๆ15ซองนะเปิดให้เพื่อนๆดูเลยนะคุ้มไหมเนี่ย ฮิยปุ นิดังกิว เลโดมุชิ ฮากาเนลโอ้โหขาวไปแล้วจบแล้วนะเพื่อนๆนะขาดทุนไป241 บาทนะครับเพื่อนๆนะโอ้โหได้มา RR 2 ตัว AR 1 ตัวนะครับเพื่อนๆเปิดให้เพื่อนๆดูนะจัด15ซองนะแบ่งครึ่งเลยนะซ้ายขวาซ้ายขวาหยิบมา15ซองนะครับ ว่าคุ้มหรือเปล่านะเพื่อนๆดูเองนะ <laughs> ก่อนจากลานะฮะขอฝากคำคมไว้หน่อยนะฮะ May the salt be with you นะฮะขอความเกลือจงสถิตอยู่กับท่านนะครับติดตามนะครับติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้จอมเกลือด้วยนะคลิปนี้สนุกมากๆเลยคลิปต่อไปจะเป็นอะไรติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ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 โอ้ยเกลือ